สวัสดีค่ะอาจารย์สมชัยคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณนิรัชยาครับ
ในมุมมองของอาจารย์มองว่ามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนที่สหรัฐจะทำการผิดนัดชำระหนี้ค่ะ
จริงๆ เรื่องนี้เนี่ยเป็นมาติดต่อกันหลายปี
ค่ะ
ตอนที่หนักที่สุดก็คือสมัยโอบามา โอ้โห ตอนนั้นนะฮะ เก่งกันเรียกว่าสุดๆเนาะแต่ในที่สุดก็คลี่คลาย แต่คราวนี้จริงๆแล้วตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สิบเก้า เดือนมกราเนี่ยนะครับนางเยเลนก็บอกเลยครับว่าตอนนั้นเพดานนี่มันถึงแล้ว ก็คือสาม สามสิบเอ็ดจุดสามแปด แต่เราเรียกว่า สามสิบเอ็ดจุดสี่
ค่ะ
ล้านล้านนะครับ อันนี้ถึงแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเขาก็บอกเลยครับว่าจริงๆยังไม่ได้เป็นห่วงอะไรนะต้องไปดูจนถึงวันที่ห้ามิถุนาเพราะว่าขณะนี้จนถึงวันที่ห้าเนี่ยเขายังบริหารได้ เช่นก็ทำยังไงครับ ก็มีการบริหารในลักษณะที่ยังมีความสามารถในการใช้นะครับ เรื่องของอะไรครับไม่ได้ผิดนัดเรื่องของ
ค่ะ
เรื่องของค่าใช้จ่าย รวมทั้งบริหารเขาเรียกว่าเงินสดนะครับ ก็คือมีเงินสดเข้าเงินสดออก อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการบริหาร cash balance เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันไม่สถานการณ์เนี่ยมันบานปลาย แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะครับ สิ่งที่น่าคิดก็คือว่าขณะนี้หนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันสูงถึงประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี แล้วก็มีการวิเคราะห์โดยฝ่ายทางด้านของรัฐสภานะครับ ซึ่งเขาจะมีเขาเรียกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณเขาบอกว่า
ค่ะ
จากนี้ไปเนี่ย จะมีการขาดดุลงบประมาณโดยเฉลี่ยประมาณ สองล้านล้านต่อปีตั้งแต่ สองพันยี่สิบสี่
ค่ะ
จนถึง สองพันสามสิบสาม ซึ่งนั่นหมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับจะมีประเด็นปัญหานะครับว่าทางด้านรีพับลิกันเนี่ยคงจะเล่นงานหนักแน่ เพราะรีพับลิกันนั้นต้องการที่จะให้มีการบริหารจริงๆเขาต้องการบริหารในแง่ว่าอะไร เขาพูดง่ายๆ ตัวที่เป็นปัญหา ของไอ้ตัวหนี้สาธารณะก็คือการถกเถียงกันในเชิงของอุดมการณ์ก็คือสองตัวครับ Social Welfare นะครับก็คือเรื่องสวัสดิการกับอีกอันหนึ่งก็คือ Medicare ตัว Social Welfare สวัสดิการเนี่ยเป็นเรื่องของ คนที่จ่ายเงินนะครับเวลาไปทำงานแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ทางรัฐก็ช่วยอีกอันหนึ่งกับอีกอันหนึ่ง Medicare เนี่ยเป็นช่วยสำหรับคนที่อายุเกิน หกสิบห้า เพราะฉะนั้นสองอันนี้เป็นหัวใจสำคัญว่า signature ของ Democrat ซึ่งขณะเดียวกันทางด้านของ Republican ไม่พอใจเพราะว่าฝ่ายขวาเนี่ยมักจะเรียกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐบาลเนี่ยนะครับพูดง่ายมีเรื่องของการใช้จ่าย เพราะฉะนั้นก็เลยขู่ในทำนองว่าขู่แต่เอาจริงนะในลักษณะว่าต้องการที่จะให้มีการลดภาษีแล้วก็ลดให้ค่าใช้จ่ายให้พวกนี้ลง พอทางด้านของไบเดนก็ใช้วิธีบอกกับประชาชนเลยเนี่ยพวกนี้กำลังทำลายพวกคุณ เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังดำเนินอยู่แต่ว่ายังไม่เป็นไรครับเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นลักษณะการเมืองที่มันเข้มข้นขึ้นทุกวันนะครับแต่ว่าทางท้ายที่สุดเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่เป็นประโยชน์เลยเพราะว่ามีการปิดนัดเนี่ยอเมริกาถูกกระทบรีพับลิกันก็ถูกกระทบเพียงแต่ทั้งสองฝ่ายกำลังเล่นกันอย่างหนักและก็หนี้สาธารณะเนี่ยต้องความเข้าใจนิดหนึ่ง
ค่ะ
เป็นหนี้นะที่ออกที่รัฐบาลติดให้กับทางด้านของผู้ถือเขาเรียกพันธบัตรผู้ถือพันธบัตรอาจจะเป็นเอกชนธรรมดา อาจจะเป็นคนต่างชาติจีนเนี่ยถือว่าเยอะเลย อาจจะเป็นพวกกองทุนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับกับอีกส่วนหนึ่งหนี้สาธารณะนั้นอันนี้โอนไม่ได้เป็น account ก็คือเป็นเรื่องของบัญชีที่ถือหุ้นกันมันมีสองกองนะครับเพราะในมีกรณีก็มีการพูดกันในนองมีอยู่พักหนึ่งคงจำได้เฮ้ยถ้าคนจีนเนี่ยนะครับทิ้งไอ้เรื่องนี้จะมีปัญหาอะไรต่างนั้น
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามต้องยอมรับว่าทางด้านต่างประเทศนะครับถือครองพวกนี้ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นตัวเลขเนี่ยประมาณเจ็ดล้านล้าน แต่ว่าอันนี้เขาไม่กล้าทำหรอกครับเพราะกระทำเนี่ยกระทบกับเขาในลักษณะเออก็เรียกว่า พังทั้งคู่เพราะว่าถ้าคุณขายไปดอลลาร์ตกไอ้เงินที่คุณมีอยู่ก็หายไปด้วยเพราะถึงไม่ได้เกิดปัญหาอย่างที่บอกแต่ปัญหาที่เราคุยอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของหนี้สาธารณะนะครับที่มันถึงเพดานอาจจะทำยังไงกับตัวนี้เพราะดิโมแครตบอกขอขยายเพดานทางด้านโน้นไม่ได้นะครับถ้าจะขยายต้องไปลดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ลดในส่วนของสวัสดิการอันนี้ก็เป็น อีกส่วนหนึ่งที่คงจะนำไปสู่การเผชิญหน้าระหว่างรีพับลิกันกับดิโมแครตนะครับโดยเฉพาะรีพับลิกันในในพวกที่อยู่ในกลุ่มทรัมป์ที่อยู่ใน สภาล่างก็คงจะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะแต่ว่ายังไงก็ตามคงจะ ต่อเนื่องเห็นทางเยลเลนก็บอกว่าอาจจะไปได้จนถึงค่อยมาดูกันต่อที่ถึงวันที่ห้ามิถุนาครับ
ค่ะ ตอนนี้กำลังสงสัยในหนึ่งตัวเลขค่ะอาจารย์คะ หลังจากที่ทาง ซี บี โอ มีการประเมินว่าสหรัฐเนี่ยอาจจะต้องเผชิญกับการขาดดุลงบประมาณประมาณ สอง ล้านล้านดอลลาร์ต่อปี กำลังสงสัยว่าตัวเลขนี้ที่เขาเปรียบเทียบบอกว่าเป็นตัวเลขระดับเดียวกันกับช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ถ้าหลังจากนี้เนี่ยเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวทำไมตัวเลขยังคงสูงอยู่อะคะ
ใช่เลยครับเพราะว่าในกรณีที่เขา เขา ตอนโควิดนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าขาดดุลเยอะเยอะมากเพราะว่าเราดูง่ายๆนะฮะไบเดนเนี่ยนะครับจนกระทั่งถูกทางลารีซัมเมอร์อดีตรัฐมนตรีคลังบอกว่าคุณทำแบบนี้เงินเฟ้อสูงเพราะว่ายกตัวอย่างง่ายๆเอาไบเดนเข้ามาเดือนมีนา
อ่า
ตอนที่เขาเข้ามาแรกเนี่ย เขาเรียกว่า American Rescue Plan หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านอันที่สอง American Job Plan American Job Plan ตอนหลังกลายมาเป็น Infrastructure Plan เป็น หนึ่งจุดสอง
ค่ะ
ล้านล้านกับอันที่สามนะครับที่เขาเรียกว่า American Family Plan แต่ออกมาไม่ได้แล้วก็ต้องสู้กันต่อมาเป็นเรื่องของอะไรครับ Build Back Better ก็ยังไม่จนกระทั่งจบลงในลักษณะเขาเรียกว่า Inflation Reduction Act ซึ่งก็มีตัวเลขที่ออกมาแต่อันนี้จะเป็นการช่วยนั่นด้วยแต่ว่ามีตัวงบประมาณที่เอามาช่วยเขาเรียกว่าให้การอุดหนุนกับธุรกิจทางด้านเกี่ยวข้องกับพลังงานทดแทนซึ่งทางด้านของสหภาพยุโรปก็โมโหคุณลองคิดถึงตัวเลขสิครับ หนึ่งจุดเก้า
ค่ะ
หนึ่งจุดสอง และตามมาเฉพาะไอ้ตัวที่เป็นโครงการสนับสนุนอีกสี่แสนล้านเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งที่โหไอ้ยอด ไอ้ยอดของไอ้การขาดดุลเนี่ยมันสูงมากครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางออกของปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องของวิกฤตเพดานนี่อาจารย์มองว่าแนวทางที่ผู้นำของสหรัฐอาจจะเลือกแล้วก็เป็นไปได้มากที่สุดเพื่อคลี่คลายวิกฤตนี้เนี่ยเขาน่าจะเลือกแนวทางไหนอะคะ
มันมีแนวทางระยะสั้นระยะยาว
ค่ะ
ระยะยาวเนี่ยทั้งสองฝ่ายต้องลดเพดานหนี้ลง นะเพราะมันขึ้นมาถึง เก้าสิบหก เพียงแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสมมติฐาน ดิโมแครตก็บอกว่าเขานะครับจะเก็บไอ้ภาษีนะครับของคนรวยเพื่อที่มาลดไอ้ตัวนี้ลงแต่ทั้งรีพับลิกันบอกว่าให้ไม่เอาไปลดไอ้ค่าใช้จ่ายอันนี้ก็ต้องสู้กันที่เนื้อหาอันนี้เป็นส่วนหนึ่งขอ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 ง
ค่ะ ค่ะ
ในระยะยาวคือปรับโครงสร้างอย่างไรส่วนระยะสั้นนั้นก็คงจะเรียกว่าสู้กันในลักษณะที่ในแง่การเมืองก็คือว่าเหมือนกับที่ในสมัยโอบามานะครับเราจะเห็นได้ชัดว่ามีการนะฮะต่อสู้กันถึงจุดหนึ่งพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยโอ้โหหลายรอบเลยนะฮะจนทั้งในที่สุดเนี่ยต่างฝ่ายต่างหลีกเลี่ยงสิ่งที่เขาเรียกว่าเกมล้มเพราะว่า
ค่ะ
กระทบกับอเมริกากระทบกับความน่าเชื่อมันหมายถึงอเมริกาเนี่ยถูกกระทบทั้งหมดเลยเพราะประชาชนจะไม่พอใจทั้งรีพับลิกันและเดโมแครตเพราะฉะนั้นสองฝ่ายเนี่ยจะต้องสู้กันหนักก็จริงแต่ในที่สุดก็หาทางลงในลักษณะที่จะหลีกเลี่ยงผลกระทบที่เป็นด้านลบทั้งสองฝ่ายครับ
เพราะฉะนั้นค่ะ
แต่ก็คงจะมีความตื่นเต้นกันอีกติดต่อกันอีกนานพอสมควรนะครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะผิดนัดชำระหนี้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในมุมมองของอาจารย์ก็คงจะไม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าจริงๆทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าโดยปกติการผิดนัดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเกี่ยวข้องกับเครดิตของประเทศเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยนะครับอันนี้ก็สำคัญมากเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะเป็นส่วนที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยแม้ว่าจะทะเลาะกันหนักก็พยายามที่จะหาทางหลีกเลี่ยงครับ
ค่ะ ค่ะแล้วณวันนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยสหรัฐยังคงเผชิญแล้วก็อยู่ในเงื่อนไขปัจจัยนี้อยู่ไหมคะ
อเมริกาตอนนี้เริ่มฟื้นตัวถ้าเราดูจาก ไอ เอ็ม เอฟ นะฮะมีการกำหนดว่าอเมริกาเนี่ยจะฟื้นตัวอยู่ประมาณ
ค่ะ
ศูนย์จุดสี่ นะฮะบางแห่งก็ประมาณสัก ศูนย์จุดแปด เช่นเดียวกับสหภาพยุโรปเพียงแต่สิ่งที่ยังน่าเป็นห่วงอยู่ก็คือว่าเมื่อวันนี้นะครับปรากฏว่าไอ้ตัวการใช้จ่ายของค่าค้าปลีกเนี่ยเพิ่มขึ้นมาสูงสุดในรอบ
ค่ะ
ยี่สิบ ปีต่อเดือนนะฮะขึ้นมา
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินเฟ้อแม้ว่าจะลดลงก็ยังสูงอยู่ที่ หกจุดห้า เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันมันมันทำให้คนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยัง วางใจไม่ได้และยิ่งกว่านั้นนะครับการจ้างงาน
ค่ะ
ที่ไม่ใช่เป็นพวกเขาเรียกว่า non-farm ก็คือที่ไม่ใช่เป็นพวกเกษตรเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าแสน ตำแหน่งเพราะสองตัวเนี้ยกำลังบอกเลยครับว่าไอ้เศรษฐกิจเนี่ยนะครับ นะฮะแม้ว่าเรื่องของเงินเฟ้อจะสูงแต่กำลังซื้อมันไม่ลดนะนะครับคนยังจับจ่ายใช้สอยแถมยังเรื่องของแรงงานนะครับที่มันยังอยู่ในลักษณะที่ขาด
ค่ะ
การการตกงานเนี่ยน้อยมากนะครับและยังมีการจ้างงานสองตัวนี้อธิบายได้เลยว่าเฮ้ยในกรณีต้องระวังมากเพราะฉะนั้นพูดง่ายดอกเบี้ยไม่ต้องพูดนะขึ้นต่อนะครับขึ้นมาถึง
ค่ะ
สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้า เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ขึ้นมาถึงห้าไอ้ห้าเนี่ยคงจะเห็นในอนาคตไม่ไม่ไกลนะครับไปถึง ห้าจุด จุดสองห้า หรือ ห้าจุดห้า เลยซ้ำนะครับเช่นเดียวกับตัวของ ธนาคารกลางของของยุโรปนะเดือนธันวาก็ขึ้นมาอีก ศูนย์จุดห้า ทั้งหมดก็ขึ้น สองจุดห้า โดย สองจุดห้า เนี่ยมันเป็นลบ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ขึ้นมา สองจุดห้า ตอนนี้ก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทางนี้ก็ยังไม่จบของอเมริกาเนี่ยขึ้น สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้า ของยุโรปเนี่ยขึ้นแค่สองเพราะฉะนั้น ประเทศนี้นะครับสหภาพยุโรปก็เหมือนกันครับจะขยายจะต้องขึ้นอีกไม่ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสหภาพยุโรปโดยภาพรวมเนี่ยก็ยังอยู่ในอัตราการเติบโตใกล้เคียงกับอเมริกามีประเทศเดียวที่น่าเป็นห่วงอยู่นิดหน่อยที่จะเกิด
ค่ะ
recession คืออังกฤษครับ
ค่ะทำไมอาจารย์ถึงเป็นห่วงอังกฤษนะคะ
เพราะอังกฤษนั้น ไอ เอ็ม เอฟ นะมีการวิเคราะห์ว่าเออเนี่ยนะฮะอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศที่พูดง่ายมีประเด็นปัญหาหลายเรื่องด้วยกันนะครับตั้งแต่เรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของเอ่อเรื่องของอะไรครับราคาพลังงานแล้วก็แรงงานขาดแคลนนะครับเราจะเห็นว่าสไตร์กันเยอะมากเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไอ เอ็ม เอฟ ก็มีการวิเคราะห์ว่าเป็นประเทศที่เขามองว่าปีนี้จะมีการ recession ครับแต่ที่น่าแปลกปรากฏว่าหุ้นขึ้นนะฮะ ขึ้นมากเลยทั้งที่เศรษฐกิจส่วนหนึ่งก็เพราะว่าไอ้ตัวฟุตซี่นะฮะมันมีการถ่วงดุลประมาณ
ค่ะ
สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะครับและเป็นบริษัทใหญ่แล้วพวกนี้มีบางส่วนที่ได้กำไรจากไหนครับจากการที่ เขาเนี่ยได้กำไรจากเรื่องของราคา ราคา ไฟฟ้าโอ้กำไรเนี่ยมหาศาลเลยเพราะนั้นนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งที่มันดีขึ้นก็เพราะว่าพอเศรษฐกิจจีนฟื้นตัวอาจจะขยายตัวอย่างที่
ค่ะ
ไอ เอ็ม เอฟ บอก ห้าจุดสอง คนก็มาการเก็งกำไรว่าความต้องการพลังงานอย่างสูงอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับกับอีกเหตุผลหนึ่งเรามองเศรษฐกิจแต่ว่าทางด้านตลาดหุ้นบางว่าตลาดหุ้นเขาบอกยังราคาถูกอยู่ดูได้ เขาเรียกอะไรครับ พี อี ratio นะครับราคานะครับต่อ earning เนี่ยประมาณสิบเท่าของประเทศอื่นเนี่ยสูงกว่านั้นผลตอบแทนจากเงินปันผลเนี่ย สี่จุดห้า อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่น่าประหลาดมากเศรษฐกิจย่ำแย่แต่ตลาดหุ้นนะครับ ไปได้ดีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ อ่างั้นให้อาจารย์ช่วยประเมินต่อเลยนะคะเอาแค่ไตรมาสแรกของปีนี้กันก่อนเลยภาพรวมเศรษฐกิจโลกเป็นอย่างไรคะ
เศรษฐกิจโลกขณะนี้ต้องยอมรับว่าเงินเฟ้อมันยังกำลังอยู่ในขาลงเพราะนั้นก็ยังเป็นปัญหาอยู่ดอกเบี้ยยังอยู่ในขาขึ้นเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจนะฮะผมคิดว่าจะเริ่มดีขึ้นนะฮะในกรณีครึ่งปีหลังมากกว่าเพราะว่าครึ่งปีแรกนะผมคิดว่าเงินเฟ้อยังอยู่ในขาลงแล้วก็ดอกเบี้ยยังขึ้นต่อจนกระทั่งครึ่งปีหลังค่อยมาดูว่าตอนนั้นดอกเบี้ยจะเริ่มอะไรครับเริ่มที่จะทรงหรือยังเงินเฟ้อจะลงมาออยู่ในระดับที่เรียกว่าพอพอพอสบายใจได้หรือยังครับเพราะฉะนั้นในไตรมาสแรกเนี่ยผมคิดว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยโดยเฉพาะประเทศอย่างเช่นอเมริกายังขยายตัวอยู่ในอัตราที่
ค่ะ ค่ะ
ในอัตราที่ที่ที่ค่อนข้างจะ จำกัดครับนะครับแต่ว่าการมีการเปลี่ยนแปลงก็คือในครึ่งปีหลังแต่มันมีปัจจัยที่ต้องระวังนิดนึงก็คือเรื่องของการรบในเรื่องยูเครนกับรัสเซียซึ่งกำลังเข้มข้นมากอาจจะทำให้สถานการณ์เรื่องราคาพลังงานนะครับหรือว่าจีนฟื้นตัวต้องมาจับตาดูที่ตรงนี้ครับ
ค่ะแล้วสำหรับประเทศไทยล่ะคะอาจารย์ประเมินภาพรวมเศรษฐกิจไทยเอาไว้อย่างไรบ้างคะ
ก็อย่างที่รัฐมนตรีเราจะเห็นนะซึ่งอันนี้ก็คงจะไม่แปลกอะไรว่าประเทศไทยปีนี้นะครับยังไงก็ตามนะฮะก็ได้รับอานิสงส์นะสองสามตัวหนึ่งแน่อานิสงส์ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับในในปีนี้แหละก็ออกมาฮะตัวเลขนะครับ ในช่วง สองสามเดือนหลังเนี่ยเข้ามาปีนึงประมาณสองล้านคนเพราะฉะนั้นก็มีการวิเคราะห์อย่างที่ผมเคยเรียนกับคุณนฤตยานะครับว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าล้านคนอันนี้ผมยัง
ค่ะ
confirm อยู่นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือว่าด้านของ
ค่ะ
การ อะไรครับท่องเที่ยวภายในเนี่ยผมคิดว่าฟื้นตัวอาจจะถึงเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่ามันเท่ากับเงินที่เข้ามาประมาณ สองจุดห้า ล้านล้านแต่ยังไม่ปกตินะฮะเพราะปกตินี่ประมาณสามล้านล้านแล้วก็ส่งออกก็แล้วแต่ตัวเลขนะครับบางคนก็บอกส่งออกอาจจะขยายตัวสักหนึ่งหรือสองแต่ผมมองว่าส่งออกนั้นมันได้อันรับอานิสงส์คือเศรษฐกิจไม่ได้
ค่ะ
recession แต่ที่สำคัญก็คือจีนน่ะฟื้นตัวขยายตัวได้ห้าอาจจะส่งออกมากกว่าที่หลายคนคาดว่าหนึ่งหรือสองอาจจะสามแต่ตัวที่แน่นอนท่องเที่ยวดีทางด้านของอะไรครับ ส่งออกใช้ได้ในกรณีนี้ก็คือว่าไอการลงการบริโภคของเอกชนการลงทุนของภาคเอกชนและภาครัฐน่าจะดีไอ้ตัวที่จะเรียกว่าชะลอหน่อยก็คือการบริโภคเพราะว่ารัฐบาลก็ตั้งงบเอาไว้นะฮะอย่างเช่นงบปีนี้ที่จะจบลงกับไอ้งบปีใหม่เนี่ยจะเห็นว่ามีการตั้งงบไว้ขาดดุลงบประมาณน้อยลงเพราะมีความเห็นว่ารัฐบาลไม่ต้องกระตุ้นแล้วให้เอกชนเป็นกระตุ้นอันนี้ก็โดยภาพรวมก็อย่างที่ได้เรียนว่ายังยืนยันที่เคยเรียนมาตลอดว่าขยายตัวนะฮะน่าจะไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
สามจุดห้า ครับ
ค่ะ
แต่ว่าดอกเบี้ยก็ยังอยู่ในขาขึ้นนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันยังไม่อยู่ในกรอบที่ทางแบงก์ชาติเพราะดอกเบี้ยก็ยังยังอยู่ในขาขึ้นครับ
ค่ะวันนี้ครบถ้วนขอบพระคุณข้อมูลจากทางอาจารย์สมชายมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ